สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ครูขอให้ครอบครัวของผู้ปกครองทุกท่านมีแต่ความสุขเจอแต่สิ่งที่ดีๆ คิดอะไรสมความปรารถนานะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ค่ะเด็กๆคะวันนี้วิชาแรกที่ครูกุ้งจะสอนก็คือวิชาภาษาไทยนะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการผสมคำสระเอียเหมือนเดิม วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปผสมคำสระเอีย ที่มีวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทอยู่ข้างบนนะคะ และอีกอันนึงก็คือการผสมคำที่มีพยัญชนะนะที่มีพยัญชนะต้นหนึ่งตัว แล้วก็มีคำสองพยางค์นะคะ ซึ่งเวลาผสมคำสองพยางค์นี้คำมันจะมีความหมายมากขึ้นนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว เราก็ไปเรียนรู้คำใหม่กันเลยจ้า
ฝึกอ่านประสมคำสระเอีย ที่มีวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โท ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เตี้ย สะกดว่า ตอเอียเตีย ไม้โทเตี้ย เบี้ย สะกดว่า บอเอียเบีย ไม้โทเบี้ย เขี่ย สะกดว่า ขอเอียเขีย ไม้เอกเขี่ย ต่อไป ฝึกสะกดคำสระเอีย ประสมสองพยางค์เด็กๆอย่าลืมอ่านตามคุณครูด้วยนะคะเด็กๆดูรูปภาพนะ เห็นไหม เด็กผู้ชายคนนี้ดูหน้าสิหน้าเหมือนเขาโมโหอะไรมาเลยเนาะดังนั้นคุณครูก็เลยให้คำว่าหัวเสียนะหัวเสียมันคือ การแสดง อารมณ์นะที่แบบไม่ได้อะไรหรือแบบว่า มีคนทำให้โมโหเนี่ยเขาก็จะหัวเสียนะลูกนะอ่ะมาสะกดคำว่าหัวเสียพร้อมคุณครูนะคะหออัวหัว สอเอียเสีย หัวเสีย ดูรูปภาพเด็กๆเนี่ยเด็กผู้ชายเนี่ยตื่นนอนมาตอนเช้า ขยี้ตาเนาะดูหน้าตาไม่สบายเลยเนาะเขาก็เนี่ยแปลว่าเด็กคนนี้นะนอนดึกตื่นมาก็งัวเงียไม่อยากจะตื่นไม่อยากลุกจากที่นอนดังนั้นเนี่ยครูก็เลยให้คำว่างัวเงียมานะคะเด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะงออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย ดูรูปแมวนะรูปแมวกำลังทำอะไรกับขาของมันเอ่ยลูก มีลิ้นออกมาด้วยกำลังอะไรคะเอาเลียขานะคะคุณครูก็เลยให้คำว่าเลียขามานะคะสะกดตามคุณครูค่ะลอเอียเลีย ขออาขา เลียขา อันนี้รูปม้าใช่ไหมลูกรูปม้านะ ใครเกิดปีมาเมียมั่งคะเด็กๆมีไหมคะถ้าใครเกิดปีมาเมียเนี่ยสัญลักษณ์ของมาเมียก็คือรูปม้านั่นเองนะคะคุณครูก็เลยให้ มีคำใหม่ก็คือว่าปีมะเมียเด็กๆอ่านสะกดคำพร้อมคุณครูนะคะปออีปี มออะมะ มอเอียเมีย ปีมะเมีย ดูรูปเด็กผู้หญิงไว้ผมยาวถักผม ถักเปียคุณครูก็ให้คำมาก็คือผมเปียเด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะผอโอมอผม ปอเอียเปีย ผมเปีย คุณครูให้รูปผู้ชายมาสองคน คนใส่เสื้อเหลืองจะสูง คนใส่เสื้อสีน้ำเงินจะ ตัวเตี้ยใช่ไหมลูกใช่เห็นลูกศรไหมคะครูชี้ลูกศรมาคนนี้ ดังนั้นคนนี้ก็ตัวเตี้ยกว่า ผู้ชายคนนี้ดังนั้นคุณครูก็เลยให้คำว่าตัวเตี้ยมา เด็กๆสะกดคำตามคุณครูนะตออัวตัว ตอเอียเตียไม้โทเตี้ย ตัวเตี้ย รูปนี้คือรูปไก่นะคะ รูปไก่เนี่ยกำลังเห็นขาของไก่แม่ยกขึ้นมาเนี่ย ไก่กำลังเอาขาของมันเนี่ยคุ้ยเขี่ยนะคุ้ยเขี่ยหาอาหารนะ เพื่อที่จะเอาไปกินแล้วก็เอาไปให้ลูกๆของมันนะลูกนะ ดังนั้นคุณครูก็เลย ให้คำว่าคุ้ยเขี่ยมา เด็กๆสะกดคำพร้อมคุณครูนะคะ คออุยอคุยไม้โทคุย ขอเอียเขียไม้เอกเขีย คุยเขี่ย ก่อนที่เด็กๆจะทำงาน มาอ่านสะกดคำสระเอียพร้อมคุณครูกันอีกหนึ่งรอบนะเด็กๆ ทั้งหมดมีอยู่10คำเริ่ม สะกดคำตามคุณครู ขอเอียเขียไม้เอกเขีย บอเอียเบียไม้โทเบี้ย ตอเอียเตียไม้โทเตี้ย หออัวหัว สอเอียเสีย หัวเสีย คออุยอคุยไม้โทคุย ขอเอียเขียไม้เอกเขีย คุยเขี่ย ตออัวตัว ตอเอียเตียไม้โทเตี้ย ตัวเตี้ย งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย ผอโอมอผม ปอเอียเปีย ผมเปีย ลอเอียเลีย ขออาขา เลียขา ปออีปี มออะมะ มอเอียเมีย ปีมะเมีย เด็กๆ เวลาหนูอัดคลิปการอ่านส่งคุณครู ให้อัดคลิปเหมือนที่ครูพาอ่านเมื่อกี้นะคะ สะกดคำด้วยแล้วก็อ่านด้วยนะคะวันนี้มีการบ้าน2งานเนาะคัดคำสระเอียที่มีพยัญชนะต้น1ตัว จากนั้นเสร็จแล้วเมื่อเด็กๆอ่านได้แล้วอัดคลิปการอ่านส่งครูนะคะ งานนี้ส่งไม่เกินวันศุกร์นะ หรือใครจะส่งวันนี้ก็ได้นะบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจ้า